สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้ก็แนวทาง3รัฐนะคะ งวดประจำวันศุกร์ที่2กรกฎาคม วันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะวันนี้สำหรับหุ้น3รัฐนะคะ เจอกันอีกทีก็วันจันทร์เลย เรามาดูของวันพฤหัสก่อนเนาะว่าผลออกอะไรบ้างนะคะสำหรับ3รัฐ รัสเซียออก2 3 3 5 8 2 3 3 5 8นี่ค่ะ เข้า8558นะคะ เข้าตัวเจาะด้วยแล้วก็ตัวรูดด้วยนะใครที่รูดหรือใครที่เจาะตามนี้นะคะ สำหรับอังกฤษ5 1 6 6 9 6บน6ล่างนะคะอันนี้ไม่มาพี่น้องให้เม็ดเดียวไปที่8เยอรมัน3 8 1 7 7 3 8 1 7 7มา81ตรงๆนะคะสำหรับเยอรมัน เสียดายค่ะตอนแรกเห็นดีดมา8ไม่แน่ว่า8อะไรลืมค่ะแต่ว่าเด้งบนล่างล่าง82จำได้ว่าล่าง82แต่บน8อะไรเนี่ยพี่น้องก็ดีใจแล้วค่ะดีใจแล้วว่าอุ้ยเยอรมันเด้งบนล่างด้วย สุดท้ายแป๊บเดียวเองค่ะดีดมาเป็นตัว คู่8บน8ล่าง แล้วก็มาเป็นตัวนี้ค่ะก็เหลือ8 1ตัวเดียวโอ้พี่น้องก็ตายละ ตอนแรกมันก็เห็นมา8บน8ล่างแล้วนะแล้วทันมาเหลือ8เดียวก็ยังดีค่ะยังดีดีกว่าดีดไปเป็นตัวอื่นไม่มี8เลยนะคะ ใจหายวับเลยค่ะ สำหรับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะถือว่าโอเคเนาะมา2รัฐเนาะมา2รัฐแล้วก็มาตัวเจาะตรงๆด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาลุ้นกันต่อสำหรับวันศุกร์นะคะ วันศุกร์นะวันศุกร์นะคะพี่น้องให้ เด่น7ค่ะวิ่งรูด7นะคะจับคู่ก็จะมี74 75 76 78แล้วก็79นะคะ7นะ777นะคะ777ข้าม77ไปใครรูดก็ถ้ามา77นี่ก็เข้ารูดนะคะแต่ถ้าใครไม่รูดจับตามนี้ถ้ามา77ก็ อดไปนะคะ74 75 76 78แล้วก็79แต่ว่าพี่น้องเลือกให้มาตามนี้เนาะเลือกให้มาตามนี้นะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดใครที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะ จัดไปได้เลยเม็ดเดียวเหมือนเดิมค่ะ7วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ก็หวังว่าจะเป๊ะจะปังนะคะ เตรียมตังใส่กับเตรียมกระเป๋าใส่ตังได้เลย <laughs> เดี๋ยวไม่มาโดนด่าแน่เลยนะคะ ถ้าไม่มาโดนด่าแน่ๆเลย วันศุกร์สุดสัปดาห์นี้ก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังขอให้ เด้ง2รัด3รัดแล้วกันเนาะจะได้ มีตัง ไป ใช้จ่ายกับครอบครัววันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ได้กินของอร่อยๆกับครอบครัวเนาะขอให้เป็นเช่นนั้นนะคะ สำหรับ3รัฐเราพี่น้องก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก่อนจากไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ แล้วก็สมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่พี่น้องก็ขอยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ มาอยู่ด้วยกันขอให้เฮงปังๆ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สมาชิกท่านไหนสงสัยอะไรสอบถามได้นะคะไม่ สอบถามพี่น้องได้นะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวล ถามได้ค่ะ ถามได้พี่น้องว่างก็จะเข้าไปตอบทันทีเลย คุยกันได้นะคะ คุยกันได้แบบพี่แบบน้องเนาะไม่ต้องเกรงใจนะคะ สงสัยอะไรสอบถามได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ